ขอย้อนกลับมาเล่าเรื่องงานฉลองต่อ ผู้ที่มาสมัครบวชทั้งหญิงทั้งชายมากมายทวีขึ้นทุกที เกินจำนวนที่กำหนดไว้หลายเท่าตัว ส่วนผู้มาร่วมงานที่ไม่ได้บวชจะมีมากเท่าใดไม่ต้องพูดถึง พิธีบวชเริ่มตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 29 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2500 รวม 19 วัน ในงานนี้มีพุทธบริษัทผู้ศรัทธาร่วมงานเป็นจำนวนมาก จากจังหวัดต่างๆถึง 54 จังหวัด มีพระภิกษุมาร่วมประชุมช่วยงานประมาณ 800 รูป มีพระอุปัชฌาย์มาให้การบรรพชาอุปสมบทในงาน 11 รูปคือ 1. สมเด็จพระมหาวีระวงศ์วัดมกุฏกษัตริยาราม 2. พระพรหมมุนีวัดบวรนิเวศ 3. พระธรรมปิฎกวัดพระศรีมหาธาตุ 4. พระอุบาลีคุณูปมาจารย์วัดราชบพิตร 5. พระศาสนโสพลวัดราชาธิวาส 6. พระธรรมดิลกวัดบรมนิวาส 7. พระยานรักขิตวัดบรมนิวาส 8. พระครูกาฬสินธุ์ศาสคุณวัดประชานิยมจังหวัดกาฬสินธุ์ 9. พระอาจารย์ศรีลาวัดป่าจังหวัดสกลนคร 10. พระสมุลีวัดประสิทธิ์ไพศาลจังหวัดขอนแก่น 11. พระอาจารย์วิริยังวัดดำรงธรรมจังหวัดจันทบุรี ผู้บวชในงานครั้งนี้มีจำนวนประเภทดังต่อไปนี้คือ อุปสมบทพระภิกษุจำนวน 637 รูป บรรพชาสามเณรจำนวน 144 รูป บวชอุบาสิกาจำนวน 1,240 รูป บวชพราหมณีจำนวน 340 คน บวชตาปะขาวมีจำนวน 34 คน บวชพราหมณ์มีจำนวน 12 คน รวมจำนวนนักบวชทั้งสิ้น 2,470 ท่าน ในระหว่างงานฉลองก็เป็นงานที่ยุ่งยากอยู่แล้ว แต่ท่านก็ยังคงไม่หยุดนิ่งในเรื่องบุญ และนำพาประชาชนสานุศิษย์สร้างบุญ ท่านคิดทอดผ้าป่า ถวายพระแก้วมรกต และได้นำความคิดนี้ไปปรึกษาพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าประดิษฐาสารี พระองค์ท่านทรงยินดีและเป็นเจ้าภาพในกองผ้าป่าทั้งหมดเป็นจำนวน 16 กอง โดยตั้งชื่อบุญนิธิครั้งนี้ว่าบุญนิธิ 2,500 ปี คณะศิษย์ท่านพ่อลี วัดอโศการาม